สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับ ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมันในรองพื้นนะครับ ใส่แบบใดเฮ็ดจังใดนะครับผม พี่น้องบางคนนี่ก็บ่เคยใส่ พี่น้องบางคนที่เฮ็ดไร่มานะครับ เพิ่นก็ จะเคยผสม ว่านรองพื้นไปแล้ว นะครับ เพิ่นก็สิเคยผสมว่านรองพื้น นะครับ แต่บางคนนะครับบ่เคยหว่านจักเที่ยนะครับ บ่เคยผสมจักเขียวมาใส่จังใด เพราะว่าก็รู้กันอยู่แล้วว่าปุ๋ยโพแทสเซียม หรือว่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์ปุ๋ยระเบิดหัวมันเนี่ย นะครับผม เขาต้องใส่ในช่วง อายุมันอยู่ประมาณสามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนนะครับผมสามเดือนถึงสี่เดือนที่ให้หัวมันเริ่มแตกหัวออกหัวซะก่อนนะครับผม เริ่มแตกหัวออกหัวซะก่อน บัดที่นี่นะครับผม บัดที่นี่ บางคนว่าใส่บ่ได้นะครับ อ่าผมก็จะบอกให้ฟังเนาะการระเบิดหัวมันนี่นะครับเฮาใส่ได้คือกัน แต่ว่าจำเป็นที่ว่าเฮาต้องใส่ในอัตราส่วนที่เหมาะสม นะครับผมในใส่ในอัตราส่วนที่เหมาะสม หรือว่าผสมนะครับต้องนำมาผสม ปุ๋ยตัวอื่นพร้อมและก็หว่านรองพื้นได้นะครับ เป็นปุ๋ยระเบิดหัวมัน อ่า สูตรนี้นะครับเป็นการหว่านรองพื้นนะครับเพื่อให้ปุ๋ยกระจายไปทั่วแปลง เพื่อให้ปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับที่ขาดหายหรือ อ่ามีหน่อยอยู่ในดินของเฮาเนี่ย ได้มีธาตุโพแทสเซียมเพื่อว่าในช่วงจังหวะที่มันนี่เริ่มระเบิดอ่าเริ่มเป็นหัวนะครับเพิ่นก็สิดูดซึมหรือว่าดึงไปกินได้ ปุ๋ยบางโตนะครับ ที่มีโพแทสเซียม อยู่แล้วที่เฮาหว่านรองพื้นไป ก็มีคือกันยกตัวอย่างก็คือปุ๋ยสูตรสิบห้าครับพี่น้อง สิบห้า สิบห้า สิบห้าไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม คือ เอ็น พี เค นี่ปุ๋ยทั้งสามตัวนี่ นะครับแม่ปุ๋ยทั้งสามตัวนี่เพิ่นสิผสมมาใส่ทอกันนะครับ ผสมมาใส่ทอกัน นะครับบางยี่ห้ออาจจะแยกเป็นเม็ด สามสี นั่นแหละครับก็คือปุ๋ยที่เพิ่น ผสมคลุกเข้ามาให้เข้ากันบางยี่ห้อเพิ่นสิผสมเป็นเม็ดเดียว สังเกตง่ายๆว่าปุ๋ยตัวใดจะจะดี ดีเบิดครับแต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดสีเดียวนี่คือว่าง่ายๆเพิ่นสิผสมมาในเม็ดเดียวกัน แล้วก็หว่าน เม็ดปุ๋ยไปลงอยู่หม่องใด ธาตุ อาหารหรือแม่ปุ๋ยทั้งสามตัวก็สิอยู่หม่องหันเพราะว่าเพิ่นผสมเพิ่นผสมมาในเป็นเม็ดเดียวกันหว่านหม่องใดก็สิได้อยู่อ่ามีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสมีโพแทสเซียมอยู่นำกันนะครับ มันจะดีอีกอย่างหนึ่งนี่คือปุ๋ยที่มีคุณภาพ หรือว่าปุ๋ยที่เอาไปหว่านหม่องใดนะครับเพิ่นก็สิมีธาตุอาหารหลักอยู่สามตัวไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมคือแม่ปุ๋ย นะครับแต่ว่า อ่าบางยี่ห้อเพิ่นสิผสมมาสามสีนะครับแยกออกมาแล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ บรรจุในกระสอบมา แต่ว่าบางเทียมันก็อาจจะไปหว่านถือมองหน่อยมองหลายมองอ่าอาจจะเป็นไนโตรเจนอาจจะ หว่านไปทางพุ่นหลายหว่านไปทางพุ่นหน่อยหรือว่าฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอาจจะถือฝั่งนี้หลายฝั่งนี้หน่อยนะครับ อ่า แต่ว่าตัวที่เป็นเม็ดเดียวเนี่ยนะครับ จะดีกว่าเพราะว่าเพิ่นเคลือบเข้ามาในเม็ดเดียวกันแล้วก็ไปหว่านหว่านหม่องใดก็มีแม่ปุ๋ยทั้งสามตัวนะครับแต่ว่านะครับพูดถึงการ ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมันนี่ บางคนว่ารองบ่ได้เลยรองพื้นบ่ได้เลยแม่นครับที่รองพื้นแต่เพิ่นบ่ได้เด้นะครับก่อนเสียบเฮาแม่ปุ๋ยมาหว่านรองพื้นเนี่ยครับผมทดสอบทดลองมึงแล้วนะครับว่า การเจริญเติบโตจะบ่ค่อยดีปานใดนะครับมันจะช้านะครับต้นมันจะต้นมันคล้ายๆว่ามันจะลังนะครับ อ่า มันจะบ่ใหญ่ บอกง่ายๆล่ะไปถ้าใส่แต่เพิ่นเนาะรองพื้นนะอยากได้หัวเนาะเฮ็ดมันอยากได้หัวผมก็ความคืนคือกันนะครับแต่สมัยตะกี้นะครับอ่าหลายๆปีที่ผ่านมาผมก็เอาอยากได้ระเบิดหัวอยากได้หัวมันใหญ่ๆเขาก็ต้องใส่ปุ๋ยระเบิดหัวบ่เสียผู้ใดคือกันนะครับก็ทดสอบทดลองมาเรื่อยนะครับผม อ่ากับเจ้าของ แล้วบาดมันก็เป็นตามที่ความคืนคือกันนะครับผมมันมันจะลังนะครับขึ้นมาที่แหลกก็งามอยู่ดอกนะครับผมแต่ว่าการเจริญเติบโตของเพิ่นสิช้าในจักหน่อยนะครับถ้าหว่านแต่เพิ่นนี่เนี่ยผมหว่านแต่เพิ่นนะครับเพราะว่าความคืนของผมเนี่ย คือปุ๋ย โพแทสเซียมเนี่ยถ้าหว่านรองพื้นนี่ถ้ามันเขาเริ่มเป็นหัวนี่ หัวมันสิใหญ่หัวสิหัวสิดก น้ำหนักจะดี นะครับแต่ว่าหว่านแต่เพิ่นบ่ได้บาดนี้นะครับหว่านแต่เพิ่นบ่ได้การเจริญเติบโตของพืชนะในช่วงแรก มันนี่ไม่ต้องการเลยนะครับผมในช่วงแรกๆนะครับอ่ะ หนึ่งเดือนแรกนี่เพิ่นต้องการไนโตรเจนอย่างเดียว นะครับเพื่อบำรุงต้นบำรุงใบให้เพิ่นแทงยอดแตกใบออกได้เร็วขึ้น นะครับในช่วงแรกนะนะครับระยะแรกๆนะฮะ หลังจาก สองเดือนไปแล้วเพิ่นเริ่มจะมีหัวนี่คือช่วงที่เพิ่นต้องการต้องการแต่ยังบ่ทันได้ต้องการหลาย หลายเกินไป ช่วงที่เพิ่นต้องการนะครับที่จะต้องระเบิดหัวนี่จริงๆก็คือสามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนนี่เริ่มแล้วนะครับเริ่มเป็นหัวใหญ่แล้วนะครับเริ่มเป็นหัวแล้ว นี่แหละครับคือช่วงที่เพิ่นต้องการแต่นะครับแต่เฮาต้องการว่าอยากให้ปุ๋ยระเบิดหัวเนี่ยอยู่ในใต้ดินนำ การหว่านรองพื้นเฮาก็จะเอามาผสมครับ มาผสม ผสมใส่ส่วนใหญ่นี่ผมจะแนะนำให้ใส่กับปุ๋ยยูเรียรองพื้น บางคนที่เคยใส่ปุ๋ยยูเรียรองพื้นบางคนก็บ่เคยหยอดอ่าบ่เคยใส่จักเทียฉีนำมาหยอดอย่างเดียว แต่ปุ๋ยยูเรียนี่สามารถหว่านรองพื้นได้นะครับ ปุ๋ยยูเรียนี่ ห้าสิบกิโลนี่จะ เอาปุ๋ย โพแทสเซียมผสมใส่ยี่สิบกิโลกรัม ต่อห้าสิบกิโลกรัมนะครับต่อปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ย สี่สิบหกจุดศูนย์ ห้าสิบกิโลกรัมคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็หว่านได้นะครับผมสามารถหว่านได้ สามารถหว่านได้แล้วก็เฮ็ดให้มันใหญ่หัวดีพร้อม นะครับผม มันใหญ่หัวดีพร้อมเพราะว่า ปุ๋ยระเบิดหัวมันเนี่ยมันอยู่ใต้ดินนะมันอยู่ใต้ดิน ที่เฮาหว่านรองพื้นไปแล้วหัวมันเวลาเพิ่นแทงหัวมันเพิ่นก็จะสามารถดึงดูดออกไปกินได้นะครับเพราะว่าหัวมันเนี่ยอายุสองเดือนเริ่มแตกหัวแล้วนะครับผม พี่น้องลองไปขวดเบิ่งนะครับ จากเส้น ราก จะขยายใหญ่เป็นหัว นะครับ สูตรระเบิดหัวนี่ก็สามารถรองพื้นได้นะครับผมสามารถใส่ได้ตั้งแต่เริ่มต้นแต่ใส่ได้จำนวนบ่หลาย นะครับผมผมสิ คำนวณออกมาให้ก็คือว่าง่ายๆว่าไร่หนึ่งเนี่ยใส่อยู่ประมาณยี่สิบกิโลกรัมแต่ต้องนำมาผสม หรือพี่น้องอยากใส่ สูตรสิบแปด สี่ห้านะครับแล้วก็นำมาผสมคลุกเข้าให้เข้ากันก็สามารถหว่านรองพื้นไปได้นะครับพร้อมปุ๋ยเคมีสูตรต่างๆที่ มีตัวเลขข้างหน้าสูงนะครับเราก็สามารถเอามาผสมแล้วก็หว่านได้นะครับเพราะว่าเพราะว่านะครับมันจะสิเฮ็ดให้มัน ต้นมันเฮาในช่วงระยะแรกๆบ่หยุดการเจริญเติบโตมันก็สิเจริญเติบโตมันก็สิใหญ่ของมันไปเรื่อยๆนะครับใหญ่ของเพิ่นไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีปุ๋ยนะครับพอในช่วงจังหวะที่เริ่มสองเดือนไปแล้วเริ่มขยายหัวเริ่มแตกหัวนี่นะครับ มันเฮาก็จะ มี โพแทสเซียมหรือว่าปุ๋ยระเบิดหัวมันนี่ ดึงดูดเข้าไป กินเพื่อขยายหัวมันให้หัวมันเริ่มเป็นหัวหัวมันเริ่มใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าพี่น้องผสม บ่มีความชำนาญก็สิแนะนำให้ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าหว่านรองพื้นไปเลยเป็นสูตรเสมอ นะครับปุ๋ยสูตรสิบห้าหว่านรองพื้นไป นะครับผลผลิตเฮาจังจะได้สูงๆแล้วก็มี ธาตุอาหาร หรือว่าแม่ปุ๋ยครบทั้งสามตัวเลย นะครับผม ถ้าอยากได้ ทั้งต้นทั้งหัวนะครับเฮ็ดให้ต้นมันแข็งแรงใส่สูตรสิบห้ารองพื้น เพราะว่ามันมี โพแทสเซียมหรือว่าปุ๋ยระเบิดหัวมันอยู่หัน ทอกันกับ ปุ๋ยไนโตรเจนหลังจากเฮาหว่านไปแล้วเฮาก็จังใส่ ปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ มาหยอดเอาอีกก็ได้ นะครับผมมันก็สามารถระเบิดหัวมันตั้งแต่ หว่านรองพื้นไปได้นะครับผมหว่านรองพื้นไปได้เพราะว่าสูตรสิบห้ามันเป็นสูตรเสมอแล้วก็มีปุ๋ยแม่ปุ๋ยทอๆกัน นะครับ ผัดย่ามพืชจำเป็นต้องระเบิดหัวก็สิมี อ่า สิมี ปุ๋ยแม่ปุ๋ยที่ โพแทสเซียมนี่คือปุ๋ยระเบิดหัวมันอยู่ใต้ดินอยู่แล้วเพื่อก็สิสามารถดึงดูดขึ้นมากินได้นะครับเพื่อขยายหัวหัวมันสิออกได้เร็วขึ้นนะครับผมหัวสิออกได้เร็วขึ้น นะครับ สรุปแล้วคือปุ๋ย ระเบิดหัว โพแทสเซียมนี่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่สามารถใส่ได้ตั้งแต่ รองพื้น นะครับผม ถ้าผู้ใดสิเอามาผสมเองก็ใส่ในอัตราส่วนที่ผมแนะนำหรือว่าถ้าผู้ใดบ่ผสมเองก็ใส่สูตรสิบห้าเพราะว่าเพิ่นมีอยู่แล้วสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบห้าคือแม่ปุ๋ยครบสามตัว นะครับสะดวกสบายบ่ต้อง บ่จำเป็นต้องเฮาต้องมาผสมอีกนะครับว่ารองพื้น มีธาตุอาหารครบทั้งสามตัวเลยนะครับ ครับผมสรุปแล้วนะครับสามารถหว่านปุ๋ยระเบิดหัวมันตั้งแต่ รองพื้นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นปลูกได้นะครับผม ครับคลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ